สวัสดีค่ะ RoomBaaa ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ะ
ับ
ะ
พบกับเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วซีซั่นหนึ่ง อี พี ที่ยี่สิบสาม สำหรับ อี พี ที่ผ่านมาแก๊งของท่านริมูรุต้องบอกว่า The Gang and The Gang เนาะกับเด็กทั้งห้าเดินทางเข้าไปในเขาวงกต
อืม
เพื่อจะไปหาภูตชั้นสูงเพื่อช่วยเหลือเด็กๆทั้งห้าคนทีนี้ตอนที่เข้าไปปุ๊บก็เจอก็เจอแล้วแหละมีเสียงพรายกระซิบอยู่ในหูแล้วก็ให้ไปต่อสู้กับเขา
อืม <chuckles>
มันจะมีเหมือนคล้ายๆโกเลมเนอะเขาเรียกว่าโกเลมเป็นหุ่นยนต์ที่มีพลังเวทริมูรุก็ต่อสู้จนได้ไปเจอกับผู้ควบคุมของตัวโกเลมนั้นซึ่งก็คือจอมมารเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าเขาเป็นจอมมารซึ่งตัวเท่ากันน้อยเหมือนเหมือนทิงเกอร์เบล
อืม
อ่ะแล้วก็ได้มีข้อตกลงกันว่าให้เอ่อจอมมารช่วยหน่อยช่วยเอ่อหาภูตที่หาภูตชั้นสูงให้หน่อยไปแหล่งรวมภูตเออเพื่อช่วยเด็ก
เขาบอกว่า ให้พาตอนแรกเขาไม่รู้ไงว่ายังไง เขาบอกว่าให้พาไปหาราชินีแห่งภูตหน่อย
ๆอืม
แต่สุดท้ายไม่ใช่ค่ะ ฉันนี่แหละ ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะฉันเป็นนี่แหละราชินี
คือ
ฉันนี่แหละราชินีเอง
ในภูตแห่งเขาวงกตเนี่ยเขาว่าเป็นหนึ่งเป็นที่หนึ่งเขาเป็นใหญ่เขาเป็นทุกอย่างในในนี้แล้วเขาจะเป็นคนนำทางไปเองนี่
อืม อืม
อ่ะก็ไปเลยก็ไปอยู่ที่ว่าตอนนี้นำทางไปถึงแหล่งรวมภูตและอยู่ที่ว่าเด็กๆอ่ะจะจับกาชาได้ภูตตนไหนเราไปดูกันซิว่าใน อี พี นี้เด็กๆจะได้ภูตตนไหนมาของแต่ละคนเนอะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเราไปดูกันเลยค่ะไปด
อืม ไปดู
ู
วิญญาณที่ได้รับการช่วยเหลือ
いいわね。あそこで精霊に対して呼びかけるのよ。なんて？何でもいいのよ。助けてでも遊ぼうでもね。興味を持った精霊がやってきてくれたら成功なの。来てくれるかな。来てくれるさ。う、うん。先生、来てくれるよね。来てくれる？大丈夫だ。最悪の場合、あくまでも何でも従えてやる。ちょっとあんた邪悪な顔してるわよ。さあ、誰から行く？
<chuckles>
เนี่ยเหมือนสุ่มกาชาจริงๆอ่ะ
さあ、どんなのが呼ばれてくるか楽しみだね。
เราต้องช่วยเขาอธิษฐานด้วยไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ให้เป็นเรื่องของเขา
ถ้าเราช่วยอาจจะได้ตัวไม่ดีออกมานะ
เอาเหรอ
<chuckles>
มาไหมนี่คือมาแล้วเหรอ
อ่า อย่างนี้คือมาสิ
おこれは上位精霊じゃなくて下位の精霊だな。
อ่าผู้ชั้นล่าง
พูดชั้นล่างอ้าว
この小さな精霊たちがゲイルの祈りが切り取った大精霊のかけらなら、新しい精霊を生み出すまで。大賢者。
อ๋อ คือจะกิน กินทั้งหมด แล้วค่อยมาหลอมรวมกันอีกทีหนึ่งเหรอ?
ゲイル、
เออ
そのまま祈ってろ。
คือรวบไปรวบปั้นให้วันนี้มันเล็กเกินไปเออกว่าจะได้กว่าจะเสร็จ
อืม
ちょっと、食べた。あんたなんてことすんのよ。黙って見て。
<chuckles> <laughs> ชอบ
考えがある。頼むぞ、大賢者。
เอาว่ะ
อย่างไวอ่ะ
よし。
แป๊บเดียว
ธาตุดิน
ธาตุดิน
สำเร็จ
เวอร์ชันสูงเทียม
กิลกิฟสัน
กิฟสัน
イエス。
อืม ไปดวลกับกิลกิฟสันด้วยนี่
どうだ、解析鑑定。エネルギーの暴走が収まっている。
เอาว่ะ
制御できた。これで体が成長するに従って徐々に能力を獲得していけるだろ
ไม่เห็นเหรอ เราไม่เห็นพูดเหรอ?
う。やったな、大賢者。
เอ้า
なんか今、大賢者のドヤ顔も見えたような。
<chuckles>
เออ
อะไรต้อง
もういいぞ。よく頑張ったな。
เสร็จแล้วน้องไม่รู้เรื่องอะ
もう大丈夫。崩壊は止まったよ。保証してやる。
<chuckles> ปลื้มปริ่ม
気にするな。生徒を守るのは当然だからな。
ทีเนี้ยรักอาจารย์แบบรักอาจารย์มากอ่ะ
อืม
まだ喜ぶのは早いぞ。全員成功してから喜ぼうぜ。
กาชาต่อไป
ใช่เหมือนเสียงเพลงสุ่มกาชาจริงๆอ่ะ
ทุกคนได้พูดชั้นต่ำหมดเลยเหรอ?
เออเรียก เออ
โอ้ สุดยอดอะ
<chuckles>
นี่มันคือการรวบรวมชิ้นส่วน
ธาตุมิติ
うん。
แล้วค่อยแบบหลอม นี่มันเป็น skill ในเกมชัด ๆ เลย
イエス。
แล้วน้องไม่ไม่สูญเสียพลังเวทเหรอถ้าอย่างนี้
หมายถึง Rimuru ใช่ไหม?
อืม
ไม่รู้
アリス、頑張ったな。もう大丈夫だぞ。
นี
อุ๊ย
เฮ้ย
่
ありがとさん。
โมโหเลยโมโห
<laughs>
よし、次は俺の番だ。
ฮะ
まだ祈ってない。
ยังไม่ได้อธิษฐานเลย
เฮ้ย คนนี้มาว่ะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
何か来る。
หือ
คนนี้มาเป็นตัวเลยว่ะ
น่ารัก
よう、元気かい？おいらは元気。
เฮ้ย น่ารัก
あんた何しに人の家にやってきてんちょっとした気まぐれだよ。そちらさんは？こいつは。おっと、おいら光の精霊。
ภูตแห่งแสง
そこの魔物に落ちた邪悪な妖精と違って純粋な光の精霊様だよ。誰が邪悪や。ケンヤ、お前光の上位精霊を召喚したみたいだぞ。え、えー、ケンヤっていうのかい。じゃ、ケンちゃんだな。なんかケンちゃんに光るものを感じた。
มาเองด้วยว่ะ
光だけに。
อันนี้คือยินยอม
面白くねえ。てなわけで、オイラがケンちゃんを助けてやるのだ。ケンちゃんが成長するまではオイラが
น่ารัก
อ่าโชคดี
もしかしたらケンちゃんも勇者になれるかもしれないからね。勇者？ケンちゃんが勇者。それはまた。
มาเองโดยที่ไม่ได้ขอ
โอ้อืม
え、そんなあっさりと。先生。あ、ああ、大丈夫。計画通りだ。 <laughs> よかったな。あ、えっと。
<laughs>
อันนี้ก็ต้อง
ทำไม
อืม
รวมให้
คนนี้ได้สองได้สองสีน้ำกับลม
ได้สองธาตุว่ะ
วายุวารี
วายุวารี
イエース。あと一人。
เหลือใครอ่ะ
น้องผู้หญิงผมดำ
คนนี้ที่เก่งที่เก่งเวทไง
ทำไมต้องหน้าแดงอะ
เขาเขินอยู่ตั้งนานแล้ว
ん？あのね、先生、あのね。
เอ้า
ชอบเห็นป่ะชอบ
俺も好きだよ。せめてあとはちねん、いや、じゅうねんぐらい経ってから行ってほしかった。
<laughs>
อะไร
っていうか生前に行ってほしかった。
เขาชื่นชมหรือเปล่า
祈って。
หน้าแดงขนาดนี้ไม่น่าใช่แค่ขึ้นชื่นชมอะ <chuckles>
อุ้ย
อู้
何？
เฮ้ยแต่น้องคนนี้เขามีพลังแข็งแกร่งนะจำได้ปะที่เขาแบบ
ใช่
今の
สามารถไล่เวทล้อมรอบริมูรุได้อะ
天が落ちてきたようなプレッシャーは。
อืม
เหมือนฟ้าจะถล่มลงมา
อลังการจัด
เดี๋ยวนะ เขา ทำไมหน้าดูเหวี่ยง ๆ
精霊
ไม่ใช่ภูต
ではない。
กายวิญญาณระดับเดียวกับภูตชั้นสูง
ปีศาจอ่ะ
ไม่ใช่ภูตแต่เป็นกายวิญญาณ เอ้า
เดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
คืออะไรอะ
ฮะ
อะไรอะ
คนที่เคยปราบเวลโดล่าปะ
เออ
待て、させないよ。あんたの好きにはさせない。
ทำไมเวลโดล่าถึงขึ้นมาน่ะ
よ、うるさい。
นั่นน่ะดิ
そいつはヤバいんだよ。見てわからないの？わかるわ。
けないだろ。何がヤバいんだ。話はあと、うわっ。
จะเข้าแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย
宿っちゃった。
หนีไปแล้ว
もう手遅れだよ。
ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
やめやめ、私は知らないからね。解析鑑定。膨大だったエネルギーがきれいさっぱりと消え失せてる。状態は安定化してる。何も問題ないような。だが、一体。さっきのは何だったんだ？わかんないわよ。詳しくはわからない。でもね、あれは多分未来で生まれたのよ。は？未来からやってきた精霊に似た何か。とても信じられないけど、その子に宿ったことで自分を生み出す土壌を作ったわ。何言ってんだ？ああ、本当にわからない。でもあれは大きな力を持ってた。未来であれが生まれたら大変なことになる気がする。もしかしてあれは時の大精霊の加護を受けて。さっぱりわからん。
หึ เออไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ
อืม
結果オーライ。クロエが無事ならそれでいい。確定もしてない未来のことなんて今はどうでもいいの。うん。よかったな、クロエ。計画通りだ。お前も無事に危険を回避したぞ。本当に計画通りなの？あ、ああ、もちろんだとも。
น่ารักเนาะ
まあ、いいけどね。その子に宿った時点ですでに私の手に負えないし。いいじゃないか。全員成功したんだからさ。ありがとな。お前のおかげで子供たちも助かったよ。ありがとう。ありがとうございました。
เอ้า
เขินเขิน
これが魔王だなんて、ほんと世の中はどうなっているのやら。
โอ
อ้าว้
อืม
นี่คืออะไรอ่ะลงมาเล่นด้วย
ผู้ที่อยู่ในเขาวงกตเหรอ
อัน อันนี้คือแบบดูแฟนตาซีมากนะ <chuckles> ฉากเนี้ย
อืม น่ารัก
อื
<laughs>
ม
やったよ、シズさん。
อืม
もう大丈夫だ。これでめでたしめでたしと思ったが、この後ラミリスに俺が消滅させたゴーレムの代わりを用意したり、そのゴーレムに悪魔を召喚して憑依させたりして、もう一悶着あった。まあ、それは別の話である。
เอ้า
本当にありがとうございました。
いやいや、いいってことよ、いいってことよ。子供たちはもう大丈夫だ。これで普通の生活を送れるよな。
ええ。一度捨てた子を各国が再びさらうことはないでしょうし、それは国際法に抵触しますし、我々自由組合を敵に回すことにもなりますから。
子供たちにも身分証を発行して組合員にするのか？
そうですね。あの子たちがそれを望むなら、それもいいかもしれないですね。しばらくは自由学園でのびのびと勉強させて、未来を選べるようにしたいと思います。
ああ、頼むよ。
ご心配なく。ところで、やっぱり教えてくれないんですか？どうやって解決したのか。
ふふふ、それは秘密だ。知らなくてもいいこともあるよ。教えない代わりというわけでもないが、これで勘弁して
อืม
เอาว่ะ
ほしい。
โอ้โฮ
<chuckles>
<giggles> ตอบแทนด้วยหนังสืออะ
นี่คือเป็นสวรรค์เลยนะ <chuckles>
อืม <chuckles> อยากขี่ลังกาไหมพี่
น่ารักเออ น่ารัก น่าจะนุ่มตูด
ทำไมเหมือนจะจบแล้วอ่ะ
เหมือนจบซีซันไหม?
ใกล้จบซีซั่นมั้ง
เออ
อืม
อ๋อใช่ปะตอนนี้ตอนจบซีซั่นปะ
อืม เหมือนจะตอนจบจอ
ใช่เหรอ?
ตอนจบซีซันนะ เหมือนรวบรวมทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ
มีตอนหน้าอีกตอนหนึ่ง
เอาว่ะ
มียี่สิบสี่ตอนนึง
อ๋อโอเค
อ๋อ อันนี้เป็น Pre เป็น Pre
แล้วหนูก็ต้องตัดเสียงรัวๆเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม
เพลงไม่น่าจะเอาเข้าได้แน่ๆใช่ทุกคนเราฟังเสียงอยู่นะคะแต่ในนี้น้องๆอาจจะไม่ได้ยิน <chuckles>
แต่เพลงเพราะเนาะ เพลงเพราะจัง อื ม เพลงเพราะอะ ชอบ
นี่มันประถมแบบคล้ายๆกับเกริ่นนำอ่ะเออทุกอย่างแบบเออจริงๆอ่ะ
ป ปฐมบท
ความรู้สึกเหมือนจะต้องแบบฟังเพลงไปแล้วจะชูมือ อย่างเงี้ย <chuckles>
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 นี่คือเราดูภาพย้อนใช่ไหม
อืม ประมวลภาพ
สรุปทั้งตอนอืม
ทั้งซีซันที่ผ่านมา
ทั้งซีซั่นอืม
มันเหมือนตอนจบของซีซันนี้เลยจริงๆนะเนี่ย
อืม
อืม
แล้วอย่างงี้ตอนหน้าจะเป็นยังไงวะ <chuckles> อืม
เดี๋ยวดูแอบดูภาพแป๊บนึง ไม่รู้ เรานั่งดู เอ็ม วี อยู่แหละ
Take me home
<chuckles>
อ่าอันนี้ที่ปราบคาลิบดิส
<chuckles>
อันนี้สอนนักเรียน
หว่านข้าวเหรอ
<chuckles> แก๊งชาวนา
จริงๆเขาปลูกไว้ไง ปลูกแบบ
ปลูกพืช
พืช ที่อยู่ในถ้ำเวโรล่า
นี่บรรดา
ครึ่งตอนเราฟังเพลงนะเนี่ย เราต้องแบบ
แล้วจะตัดยังไงเนี่ย อี พี เนี้ย
ก็ไม่มีเสียงทั้งคลิปอะ
เป็นความจริงนะเดี๋ยวนะ
อุตส่าห์ได้รับอัญเชิญมาแล้วแท้ๆสมุนคนข้ากลับไปก่อนซะนี่ครั้งต่อไปแน่นอนว่าไปสู่จักรธรรมของโลกได้เขาเป็นใครล่ะเนี่ย
นี่คือ เขากำลังชื่นชมริมุรุหรืออะไรวะ
Who are you?
อืม
โอ้ยเสียใจ
フロッチ、先生を引き止めるのはダメだよ。そうよ、さっさと行きなさいよ。でも。うん。頼むぞ。
<chuckles>
ええ、お任せください。
เหงื่อไหลเหงื่อไหลจากตา
เหงื่อที่ไหนมันไหลออกจากตาวะ
โอ๊ย <chuckles>
ทำอะไรเหนื่อยนักหนานะลูกเอ้ยเหงื่อไหลจากตา
นี่ไงทำไมเวโรล่ามันถึงตอบรับพลังที่อยู่ในตัวน้องอ่ะ
เห็นปะเมื่อกี้นี้เนาะใช่ไหม
私も欲しかったのに。私がもらったの。いいのいいの。ずるいずるい。そうだ、アリスたちにもプレゼントがある。
เอ๊ะเหมือนริมูรุรู้หรือเปล่าเมื่อกี้เนี้ยริมูรุเลยให้ให้หน้ากากเพื่อสะกดพลังได้นะปะ
ก็อาจจะ
มั้ง
ชุดนักเรียนน่ารักอ่ะ
อืม
国にシュナって手先の器用な子がいてな、作って送ってもらったんだ。先生、ありがとう。
ทำไมเหมือนฮอกวอตส์เลยอะ ชุด
別れは辛いが二度と
ไปด้วยกันได้นะก็ตามไปด้วยกันได้ไหมอ่ะ
<chuckles> นี่เอะอะเราจะพากลับอย่างเดียวเลยนะอิง <chuckles>
ใช่
必ず遊びに来てくれよ。
เราต้องรอจบต้องจบการศึกษาก่อน
อืม
ああ、待ってる。中央都市リムルの街を挙げて大歓迎だ。
เมืองแห่งศูนย์กลางไปแล้ว
เออก็เป็นเมืองแห่งศูนย์กลางของอาณาจักรไอ้นี่ไงเทมเพลสอะไรน่ะ
<chuckles>
เออมันชื่อเต็มอะไรวะสหภาพ
จูราเท
จูราเทม
ริมูรุ
มเพส
เพลสอืม
เออจูรา
ส่วนอาณาจักรศูนย์กลางริมูรุเป็นเมืองหลวง
เมืองหลวง เมืองหลวง
<chuckles>
อืม
ああ、なんでだろうな。
หยุดเลย
อืม ไม่รู้
俺にもわからない。だけど、なぜかクロエにあげるのが自然なことだと思ったんだ。それが一番だって。
ฉันต้องรู้ไหมอะ เขาคุยอะไรกัน <chuckles>
よりクロエに持っててもらった方が
นี่นี่มีคนแอบ
เฮ้ย
嬉しいんじゃないか。彼女なら大切にしてくれるだろうし、
ฟัง
ใช่อ่ะ
シズさんの後を継いで英雄に、
ไม่ใช่คนเมื่อกี้ใช่เปล่า?
もしかしたら勇者にだってなるかもしれないぞ。ランガ、俺たちの町に、家に帰ろう。みんなが待ってる。なんということもない普通の人生を歩むはずだった男は、通り魔に刺されて死亡し、異世界に転生を果たした。暴風竜ベルドラ、そして
เหมือนตอนจบจริงๆนะ
思いと姿を受け継ぎ、幾度もの危機を乗り越え、様々な種族の魔物をまとめて国を作り、子供たちを救った。
อืม
เนี่ยสรุปให้เสร็จเลย
その名はリムル・テンペスト。一匹の
อืม
และตอนหน้า
スライムである。
แล้วอีพี
คืออะไร
ต่อไปอะ
อืม next time
ตอนพิเศษ
次回。
ตอนพิเศษ
สีดำและหน้ากาก
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ว่าแล้วเอาเสียเรางง
เราก็ว่า เออ เราก็ว่ามัน มันสรุปทุกอย่างแล้วดิทำไมมันจะมีเหลืออีก
อืม
อี พี หนึ่งได้ยังไง
อี พี อี พี นึงก็คือตอนพิเศษนั่นเอง
โอ้
อืม
สรุปก็คือซีซั่นหนึ่งจบไปด้วย อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะทุกคน และ อี พี นี้ลิมูรุก็สรุปให้เราเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ต้นยันจบรวมไปถึง
เอ็ม วี ไปสักครึ่งตอน
เออรวบรวมตั้งแต่ภาพตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เออ
จนมาถึงสุดท้ายที่เขาสามารถช่วยเหลือเด็กๆทั้งห้าคนที่คุณชิสุฝากฝังเอาไว้ได้
อืม
แล้วก็สามารถอัญเชิญภูตชั้นสูงมาประจำตัวเด็กๆพวกนั้นได้ อ่า และริมูรุก็กลับเมือง กำลังเดินทางกลับเมืองไปนั่นเอง เราก็จะมารอดูในตัว อี พี พิเศษใน อี พี หน้าก็แล้วกัน เพราะว่าเราไม่รู้จะอธิบายยังไง
เป็นพิเศษยังไง
เพราะเขารวบรวมทุกอย่างมาให้เราไว้แล้ว
<clears throat>
สรุปเรียบร้อยนะคะทุกคน
<clears throat>
ถ้าทุกคนชอบ
ทำงานดี ทำงาน ทำงานดีมาก
ถูกต้อง
เราไม่ต้องสรุปให้เลย
ถ้าทุกคน
น้องสรุปให้ <chuckles>
ถูกต้อง ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ
กระดิ่่ง
ง รับชมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วได้ที่ป๊อปนะคะ
กระดิ่งมา
และก็แพลตฟอร์มอื่นๆใต้ description ค่ะ สำหรับ อี พี นี้และซีซั่นหนึ่งนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในซีซั่นหน้าค่ะ บ๊ายบา
บอกว่า
ย
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ในตอนพิเศษตอนหน้านะคะ
เออ
<chuckles> เออ ใช่
ลืม <laughs>
<chuckles>